ขามาตั้งแต่ช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ บอลยาวจากจิรวัฒน์ครับ ยังติด รัตนากร ตรงนี้พีระดลครับกิฟซาเมโลนี่กำลังรอสัญญาณกลับไปเล่นอีกครั้งนึงนะครับ โบลิงกิเจอกับพลากรโบลิงกิเปิดเข้ากลางลูกนี้เอาได้โคเน่งๆแล้วก็ 3-1 จนได้ครับบวกกับเป็นแฮตทริกของลอนซานาดูบูย่าครับ
เนี่ยครับบุรีรัมย์ โอกาสเหน่งๆมีเยอะแต่ว่าทำไม่ได้แต่บทจะได้ก็ได้ง่ายๆเหมือนกันครับ โอ้บอลจากทางซ้ายของโบลิกิมาเรื่อยๆแล้วก็เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษซึ่งก็มีดูมูย่าคนเดียวครับไม่มีใครประกบเลยมงกดลงพื้นลูกนี้ไม่เหลือครับ3-1พร้อมกับเป็นแฮตทริกของเขาครับลอนซานาดุมบูย่า
คือไม่มีตัวไปกดดันดูบูย่านะครับลูกนี้ก็เลือกมงสบายๆครับแต่จริงก็ตรงนี้ครับโบลิงกีก็เปิดง่ายๆบอลเนี่ยเลยทางเอเลฟครับ และแบ็กซ้ายก็หุบมาไม่ทันนะครับ โอ้มงตรงนี้นี่มงนี่บิดไปทางขวามือของตัวเองนะครับดูบูย่า หนีมือทาง จิรวัตรด้วยนะครับ
คือเหมือนจะไม่มีอะไรครับ บอลของบุรีรัมย์ที่ประตูนี้นะครับ ขึ้นมาทางซ้ายแล้วโบลิงกีก็พยายามจะเลี้ยงจี้แบบเนิบๆแล้วก็อยู่ๆก็เปิดเลยครับ แล้วก็3-1ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำ นาทีที่
นาที 79นะครับ
ครับ